มาครับผม MG รถแบรนด์สัญชาติอังกฤษ รถบ้านปีเดียวไม่สองหมื่นโล ขายถูกๆคันนี้ มาความพิเศษของรถ MG นะครับ ราคามันถูก ออปชั่นมันหลาย แต่มันก็มีข้อเสียของมันอยู่ ก็คือ หนึ่ง มันมาเป็นแบรนด์ตลาด สอง มันบ่เป็นที่นิยม สาม รถมันเป็นไฟฟ้าทั้งระบบ มันมีปัญหาจุกจิก ฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อรถ MG ควรศึกษาดีๆครับผม แต่ MG นี่ออปชั่นจัดเต็ม ออปชั่นราคารถแค่ไม่กี่บาทนะครับ แต่ออปชั่นหลักแสนหลักล้านเลย ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟพวงมาลัยจอแอร์จัดเต็ม ระบบเครื่องจัดเต็มศูนย์บาทอีกต่างหาก ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ดูดิ ด้านนงด้านในตัวเล็กนะครับ เครื่องพันห้าแต่ออปชั่นนี่คือดีอ่าออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่วนดราม่าของมันก็มีเยอะอ่าเราก็ลองดูแต่ข้อดีๆของมัน แล้วเอาไปพิจารณาเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูนะ เปรียบเทียบดูว่าจะซื้อเนี่ยตัดสินใจดีหรือยัง คันนี้นะ MG ไมล์สองหมื่นโล ออปชั่นหลักล้าน เครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ยดูดิ เครื่องเดิมหน้าเดิมหมดนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ อันนี้ไม่ใช่รถบ้านเป็นรถยศประมูลมาอ่ะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีจองครับงวดถูกๆปีแรกผ่อน สี่พัน หลังจากนั้นผ่อน หกพัน บาท สนใจนะครับ แอดไลน์เสี่ยยะมา มีแอดนำหน้า วาย เอ เอ เก้า สี่ ห้า เสี่ยยะจัดให้ส่งฟรีทั่วไทยครับผม แชร์ไปครับวัยรุ่น ใครมีข้อคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเสี่ยด้านล่างที เดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับผม แจ๋ว